เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้ ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองรถสวยๆเครื่องดีเกียร์ดีครับ หนึ่งจุดหก หัวฉีดเกียร์ออโต้ สีสันสวยเงาฉ่ำทั้งคัน บอดี้ดีเดิมๆบางๆไม่มีชนหนักช่วงล่างแน่นยางดอกหนาเลยเล่มเอกสารครบนะครับห้องเครื่องก็เดิมๆแห้งๆห้องเครื่องสวย คันหน้าตะเข็บซ้ายขวา รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบครับเดิมๆโรงงานเลยสมบูรณ์พร้อมใช้ ราคามอไซค์ครับสุดคุ้ม ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคันนี้อยู่ราชบุรีครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เล่มครบนะครับภาษีหกแปด ภาษีขาดก็ต่อได้ปกติครับต่อที่ไหนตอนไหนก็ได้ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานแผงสวิตช์แผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุดลายไม้สวยๆแอร์เย็นฉ่ำ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ